ตอนนี้คือแบบ เหนื่อยมากแบบเดินขึ้นเขา10 ชั่วโมง นั่งรถมาอีกครึ่งชั่วโมง แล้วตอนนี้คือต้องรอขึ้นรถไฟอีก6 ชั่วโมง แล้วต้องนั่งรถไฟอีก7 ชั่วโมง เพื่อที่จะไปถึง Kolkata ตาย
Our friend from the Continental Hotel, he said we can wait here for the train. We can get a room here.
How much?
300.
Okay.
300 is okay.
Okay, then.
For two of us.
ใช่จ้ะ
Thank you.
รถไฟดีเลย์ไป
นี่คือห้อง
6 ชั่วโมง เลยต้องหาที่พักรอ
300 รูปีของเราอยู่ประมาณ6น่าจะ7 ชั่วโมงอะ ตอนนี้ คือเราต้องวิ่งตามเพราะว่ารถไฟมันจะจอดแค่2 นาทีเท่านั้น กำลังหาดีนะที่ตื่น เจ็บมาก Thank you. เจอแล้ว โอ้ดีใจที่ไม่ตกรถไฟ โอ้ย ตอนนี้แบบเป็นเวลาตี 1เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 1ดีนะที่ตื่นก่อนเรามาเช็คเวลา ไม่งั้นตกรถไฟแน่ๆ โอ้ย เราถึงแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เราชอบเมือง Kolkata ที่เห็นครั้งแรกคือแท็กซี่เขาเป็นสีเหลือง เป็นคล้ายๆกับแท็กซี่ที่ลอนดอน เป็นแบบสีเหลืองน่ารักอ่ะ ตรงข้ามกับสถานีรถไฟมีเป็นแบบ Uber Booking Zone นะ คือเขามีเป็นแบบไว้ให้สำหรับเรียก Uber โดยเฉพาะเลย ดีมาก คือตั้งแต่มาที่นี่ที่ Kolkata เราจะเห็นหลายๆสิ่งตึกพวกอะไรอย่างเงี้ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแท็กซี่คือคล้ายๆกับที่ลอนดอนที่ประเทศอังกฤษเพราะว่าสมัยก่อนน่ะที่ Kolkata เป็นเมืองหลวงเขาใช้ในการขนส่งหรือว่าทำ ธุรกิจ นี่ คือห้องของเรา รอมา ครึ่ง วัน Thank you. Have a good day. Thank you. เราจะไปเดินเที่ยวที่ในเมือง Kolkata เรามีเวลาแค่วันเดียว Where are we going?
The first is the cathedral. That the British built the first cathedral outside of the UK.
Cathedral. ถึงแล้ว นี่คือโบสถ์ที่แรกที่สร้างขึ้นนอกราชอาณาจักรอังกฤษ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ อินเดีย Kolkata จริงๆ ไม่ได้อยู่ที่อังกฤษนะจ๊ะ เพราะว่าเมืองนี้สมัยก่อน Kolkata เนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของอินเดียตอนที่อังกฤษเข้ามาปกครอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ยังเป็นอังกฤษอยู่เขาจะมีรถรางไฟฟ้า ตอนนี้มีรถไฟฟ้าใต้ดิน มีรถแท็กซี่ที่เป็นเหมือนที่อังกฤษเลย แต่ว่าเป็นสีเหลืองที่นี่สีเหลือง แล้วก็ที่อังกฤษเป็นสีดำแล้วก็ที่ต่างกันก็คือเสียงนะ บีบแตรที่นี่เขาจะบีบแตร แต่ที่อังกฤษไม่นะคะ ไม่จำเป็นเขาไม่บีบนะ แล้วก็วันนี้เขาปิดจ้ะ เราดูได้แค่ข้างนอกเท่านั้นเอง นางจะถ่ายรูป แล้วคนขับก็มา and he's
He
gone.
drove away my taxi for picture.
นางจะถ่ายรูป นางกำลังถ่ายรูปแล้วคนขับก็เดินมาแล้วก็ขับแท็กซี่ไป เรามากันที่ Victoria Monument นี่ ตรงนี้
จริงๆ ออกมาเดินเล่นดูเมืองก็ดีนะ ได้ฟีลแบบเหมือนอยู่ยุโรปเลย
นี่เขามีเป็นแบบรถม้าแบบ ให้เช่าให้นั่งด้วยนะ ดูเป็นแบบเหมือนราชา ถ้าฉันได้นั่งนี่น่าจะเป็น ความรู้สึกเหมือนราชินี เป็นควีนอย่างเงี้ย I'm good, how are you? <laughs> ฉี่มากนะ เรา จะนั่ง tram
เอาละทุกคนเรากำลังจะขึ้นรถรางไฟฟ้าที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียนะ
เป็น tram ที่ I don't know.
มีอายุถึง 121 ปีเลยทีเดียว และก็ยังใช้กันอยู่อย่างที่เห็นนี่เลย
มันนั่งได้ใช่ไหมมีคนนั่งอยู่บ้าง ดีกว่า ไม่รู้ว่าเขา Oh, this is the guy who
Yeah, ask him how much for the ticket.
เป็น รถรางไฟฟ้า
So we go somewhere we can eat.
รถรางไฟฟ้าของเขาไม่มีแบบปุ่มให้กดว่าจะลงตรงไหนนะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีวิธีการที่แบบ น่ารักมากคือการสั่นกระดิ่ง มันจะเป็น เหมือนเป็นเชือกตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็คนเก็บเงินเขาก็จะดึงเชือกตรงนี้ แล้วกระดิ่งก็จะสั่น เสียงดัง แล้วคนขับก็จะจอดให้คนลงนั่นเอง นี่ไง
Yeah, I think, but I'm not sure if we can find a restaurant for here. But I think so.
ไป โอ้ย ได้แล้วนี่เป็น tram แล้วก็คนขับ เท่มากเลย ตูมด้วยนะ This is มะตูม มะตูมบ้านเรา
Very big.
Yeah, exactly. มะตูม น่าอร่อยมากเลยอ่ะ เป็นแบบพรา ต้ากับ Can we have one piece? เหมือนเขาใส่ไข่แล้วก็ with egg, with egg. เหมือนเขาเป็นแผ่นโรตีแล้วก็เอาไข่ ข้างบนแล้วก็ เหมือนโรตีบ้านเราใส่ไข่ แต่ไม่น่าจะหวาน
Alright. Alright, Mike.
เปรี้ยว อร่อยเนาะเนี่ย กินแค่นี้ก็พอแล้ว จึงอยู่วันนี้สินะ เราเพิ่งรู้ว่าอาหารที่กินอยู่นี่คืออาหารบังกลาเทศนะ บังกลาเทศและเบงกอลและบังกลาเทศ cuisine เจ๋ง อ๋อ อันนี้ดีมากเขาใช้ใบไม้แทนถุงอ่ะ เออ ไม่ใช้พลาสติกแต่ใช้ใบไม้แทน เฮ้ย มันดีมาก ดูที่นี่เขาทำรั้ว เขาไม่ตัดต้นไม้นะ คือเขาทำรั้วแล้วก็ให้ต้นไม้มันได้แผ่กิ่งก้าน ดูดิ ดี แบบนี้ดี จะได้ไม่ต้องตัดต้นไม้ นางไปแล้วอ่ะ นางไม่เห็นเราอยู่ข้างหลัง ลืมเมียนะ You forgot your wife.
No, I didn't. My wife is very difficult to get lost, to get rid of.
To get rid of. <laughs> นิสัย
It's true.
กับพานี่
ไปค่ะทุกคนโรเบิร์ตบอกจะพาไปเที่ยวเกาะ เราดีใจมาก จะเป็นที่ไหนและเกิดอะไรขึ้นบ้าง รอติดตามกันเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Non Sriii Journey เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ